สวัสดีครับเพื่อนๆ เอ่อผมไม่ได้วิเคราะห์ให้เมื่อวานเนาะ ผมก็เลยพยายาม manage ให้วิเคราะห์ตอนเช้า แต่ว่าเนื่องจากผมมาเริ่มวิเคราะห์ตอนประมาณ เก้าโมงสี่สิบ แล้วก่อนตลาดเปิด ห้า นาที แล้วผมก็มัวแต่นั่งเขียน บทวิเคราะห์อยู่พิมพ์เนาะ ผมเห็นบาร์ที่เกิดขึ้นเนี่ยไป สอง บาร์แล้ว ก็คือจนถึงประมาณ เก้าโมงห้าสิบห้า เอ่อผมก็คิดว่าตลาดน่าจะมี pullback แล้ว sideway อีกหน่อย ผมก็คิดอยู่ว่าผมจะ buy ในบาร์ที่สอง แล้วผมก็ยังไม่ได้ buy นะครับ ตอนนี้ที่กำลังคุยอยู่เนี่ยประมาณกำลังบาร์กำลังจะปิดที่ สิบโมงห้านาที ห้านาทีเนี่ย มี breakout เหนือ high ของ เมื่อวานขึ้นไปละ เอ่อผมก็จะพูดสั้นๆทำให้ผมวิเคราะห์เงินยูโรไม่เสร็จนะ เพราะว่าเมื่อกี้ผมพยายามจะวิเคราะห์แล้ว แต่ว่าผมว่ามันผมพลาด setup ไปแล้วแหละทำให้ผมแบบ ก็เซ็งนิดนึงนะ เลยไม่ได้ buy ตามตลาดขึ้นไป เออ แล้วผมก็ไม่อยากจะ buy ข้างบนที่ high ด้วย เนาะ ก็เดี๋ยว อ่าอย่างที่เห็นเนาะคือเมื่อวานเนี่ยมันปิดเป็น bull bar คือมัน break อะเหนือ high ของวันที่ แปด ที่ high สัปดาห์ที่แล้ว แล้วมันก็ขึ้นไป ถึงเส้น ยี่สิบ อี เอ็ม เอ ของ weekly chart แล้วก็ขึ้นถึงระยะ major move target ที่เกิดจากการ break range ข้างล่างเนี้ยขึ้นไปพอดี นะเอ่อแล้วก็มีแรงขายออกมาในช่วงท้ายตลาด เอ่อบาร์เนี่ยมันไซส์มันใหญ่ ใช้ได้ระดับหนึ่งนะ แล้วก็ปิดเหนือ high ของสัปดาห์ที่แล้ววันที่ แปด แต่ยังไงก็ตามเนี่ยช่วงบ่ายเมื่อวานมีแรงขายออกมาทำให้มันมีหางข้างบนยาวๆ เอ่อ เอ่อมันก็เป็นสัญญาณบอกถึง trading range price action นะ trading range price action จะมีแบบนี้แหละ bad follow through คือ break ขึ้นมาแล้วก็มี bear bar แล้วก็มี bad buy signal bar เป็น bull doji แบบนี้แล้วขึ้นมาพอเบรกขึ้นมาปุ๊บก็มีหาง อันนี้คืออาการของ trading range price action แปลว่าตลาดยังอยู่ใน trading range โดยภาพใหญ่ ชัวร์แล้วก็ วันนี้ bull ต้องการ bull buy follow through buy follow through buy ก็คือต้องการที่จะมี follow through ในการ break เหนือ high ของวันที่ แปด เนี่ยขึ้นไปต่อ เพื่อจะสร้าง consecutive three consecutive bull bar นะก็จะเพิ่มโอกาสที่แม้จะมี pull back ลงมาเนี่ยตลาดก็จะไปต่อ แต่ถ้าวันนี้ตลาดเป็น bear bar close ใกล้ low มันจะสร้าง double top lower high แล้วเป็น wedge ตัวนี้นะ wedge wedge top ตัวเนี้ย มันจะสร้าง wedge top ตัวนี้ขึ้นมา wedge top double top lower high เป็น low two short ของ bear ถ้าวันนี้ bear สามารถสร้าง good bear good short setup bar วันนี้ก็คือเป็น bear bar เป็น bear day นะ ปิดที่ low ของวันได้เนี่ย จะเป็น good short setup ของ bear นะเป็นครบ minimum ขั้นต่ำในการเป็น wedge แล้ว นะ ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยขึ้นอยู่บาร์วันนี้จะสำคัญ เพราะว่าวันนี้จะเป็นบาร์แบบเป็น good follow through เป็น bull bar ที่แม้ bar จะ size เล็กกว่าบาร์ของเมื่อวาน แต่ก็เป็น bull bar ปิดใกล้ high อะไรเงี้ยก็จะเป็น good follow through ที่จะขึ้นต่อไปทดสอบเส้นเอ่อ high ของวันที่ สิบห้า เมษ เอ่อแต่วันนี้โอกาสที่จะเป็น bear doji จะมีสูงกว่า แปลว่ามันเป็นทั้ง bad follow through นะแล้วก็เป็น bad short setup สำหรับ bear ในการ short ลงมาด้วย ผมคิดว่าวันนี้น่าจะเป็น bear doji เพราะฉะนั้นแปลว่าถ้าเป็น bear doji เนี่ย ผมคิดว่า Open of Day เนี่ยจะมีความสำคัญ Open of Day นะที่ตรงเนี้ย ที่เปิดตลาดเนี่ยซึ่งมันไม่มันก็เปิดตลาดใกล้ๆกับ close ของเมื่อวาน มันจะมีความสำคัญ นะ เนี่ยประมาณนี้ อย่างที่ผมบอกไปเนี่ยเมื่อกี้ผมเห็นสองบาร์เนี่ยนะ แล้วก็ผมก็เลยคิดว่าเดี๋ยวมันน่าจะมี doji หรืออะไร แล้วก็มีอย่างน้อยมี pullback ลงมาทำ high low เนี่ยผมอาจจะเข้าอีกบาร์เนี่ยผมคิดว่าผมน่าจะมีเวลาสัก สองสามบาร์นะ ซึ่งทำให้ผมเขียนวิเคราะห์เสร็จ ปรากฏว่าบาร์เนี่ยมันเป็น breakout เหนือตรงนี้ไป แล้วก็เมื่อกี้เนี้ยตอนที่ผมพูดอ่ะ เออสิบโมงห้าทีมันเป็น good follow through แปลว่าตลาดเนี่ยมันจะขึ้น ขึ้นไป แต่มันก็ขึ้นรวดเดียวเลยนะ คือเบรกแล้วก็ขึ้นรวดเดียวถึง measure move ทีเดียวเลย ซึ่งบางทีตลาดก็เป็นอย่างนี้แหละ มัน move ขึ้นไปทีเดียวรวดเดียว นะ แล้วก็ตอนนี้ก็ พยายามจะทำเขาเรียกอะไรอะ wedge top นะ wedge top แต่ ลักษณะแบบนี้เนี่ยผมคิดว่าตลาดน่าจะไปต่อ นะ อันนี้อาจจะมีแรงขายทำกำไรเนื่องจากถึงระยะ measure move แล้วก็ถึงเส้นเนี้ยที่เป็นโอกาสจะเป็น wedge top ของ ของเขา แล้วก็เดี๋ยวเราดูกันว่า bull ที่ buy เอ่อที่ ที่บาร์แรกของวันเนี่ย อ่าเห็นไหมก็จะถึงระยะ สอง เท่าเขาพอดี เพราะฉะนั้นก็ไม่แปลกที่จะมีแรงขายทำกำไรตรงนี้ออกมา ก็คือการซื้อบาร์แรกเนี่ยมีความเสี่ยงอยู่แล้ว ในการซื้อ stop order แบบนี้แล้วก็ risk ไกลเป็นบาร์ที่มีขนาดใหญ่ อย่างไรก็ตามตอนนี้ผมอยากจะซื้อนะ ถึงแม้มันจะเป็น wedge ก็ตาม แต่เผื่อผมต้องซื้อด้วย stop order ผมจะไม่ซื้อด้วยเอ่อ limit order นะ เพราะว่ามันมีความเสี่ยงที่จะเป็นเอ่อเขาเรียกอะไรอ่ะ มีความเสี่ยงที่จะเป็น expanding triangle อ่ะ โดยที่อันเนี้ยทำ high high lower low high high lower low high high มันอาจจะทำ lower low ใหม่ เพราะฉะนั้นการซื้อ stop อาจจะโดนลากลากลากลงมาถึงนี่แล้วค่อยกลับขึ้นไป ฉะนั้นผมผมยังคิดว่าตลาดเนี่ยมีความเป็นไปได้ที่อาจจะมี trading range แม้มัน เพราะฉะนั้นผมต้องรอซื้อ pullback นี้ด้วย stop order อาจจะลงมาเป็นทำ high two ตรงแถวๆนี้นะ pullback สองที สอง leg แล้วก็ทำ high two แล้วก็ขึ้นไป เดี๋ยวผมต้องรอ setup ของผมก่อน ยังซื้อไม่ได้นะครับ เนื่องจากผมไม่ได้ซื้อตรงนี้นะทำให้ผมก็ต้องรอ pullback โดยใช้ stop order ซื้อเอานะมีความเสี่ยงเหมือนกันนะ เพราะว่าในการเปิดตลาดแม้มันจะดู strong เนี่ยถึง สี่ บาร์แต่ไม่ว่าเทรนในช่วง open เนี่ยจะ strong แค่ไหนก็ตามเนี่ยมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ที่มันจะ reverse กลับลงมาทำ new low นะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันอาจจะเป็น trap ของ bull เลยก็ได้ แล้วก็ตลาดวันนี้จะไหลไหลลงเป็น bear bar ก็ได้นะเออไม่ใช่เป็นไปไม่ได้ อย่างที่ผมวิเคราะห์ไปว่า ผมคิดว่าอย่างน้อยวันนี้มันน่าจะ trigger เอ่อ buy signal โดยการขึ้นไปเหนือ high ของเมื่อวานเนี่ย high ของเมื่อวานก็คือตรงเนี้ยนะไอ้ high yesterday เนี่ยมันของวันวันจันทร์นะวันจันทร์ วันจันทร์ที่อะไหรสิบสอง นี่ผมยังไม่ได้แก้นะ เพราะเมื่อคืนเมื่อคืนเมื่อวานตอนบ่ายผมเทรดเทรดเฉพาะตอนเช้าเองเมื่อวานเทรดได้ไม้หนึ่งนะ แล้วก็ผมก็ได้กำไรด้วยเมื่อวานเนี้ย แล้วก็ผมก็เทรดแค่ไม้เดียวช่วงช่วงเนี้ย เอ๊ะ ช่วงไหนวะ เออเออช่วงนี้ช่วงนี้ ผมซื้อผมซื้อตรงนี้ ผมซื้อใต้ใต้เฮ้ยผมซื้อตรงนี้เดี๋ยวเออใช่ผมซื้อซื้อ high นี้ ผมซื้อด้วย limit order ที่ high นี้ แล้วผมก็โฮไว้นะ แล้วก็ผมขึ้นไป exit ข้างบน เออใช่ แล้วผมก็ไม่ได้เข้า high one ตัวนี้เพราะว่าผมได้กำไรแล้วผมก็ ก็มีธุระนะ ผมก็ไปทำธุระช่วงบ่าย ช่วงบ่ายผมก็ไม่ได้ดูเลย ก็มาดูทีตอนเย็นก็เป็น sideway ตลาดเนี่ยเป็น sideway ทั้งบ่ายเลยเมื่อวานนี้นะ โอเค ก็ไม่มีอะไรมากนะ ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวผมขอแก้เนี่ยอย่างที่ผมบอกก็คือผมคาดว่าเนื่องจาก leg เนี้ยมัน strong นะ ผมเลยคิดว่าอย่างน้อยมันน่าจะมี trigger buy ขึ้นไป ก็คือแปลว่ามันจะขึ้นไปเหนือ high ของวันเนี้ย แต่ไม่ได้แปลว่าขึ้นไปแล้วต้องเบรกสำเร็จนะ มันผมแค่คิดว่ามันจะ trigger buy แล้วก็อาจจะมี pullback pullback ลงมา แต่ว่าผมไม่คิดว่ามันจะขึ้นรวดเดียวแบบนี้ตอน สี่ บาร์แรกเลยนะ ผมคิดว่ามันอาจจะแกว่งอยู่ข้างล่างแล้วค่อยค่อยๆไต่ขึ้นไป ก็มันก็เป็นแบบนี้แหละนะ ตลาดมันถึงอะไรนะ start of bull bear channel หรอ อืม อืมอืมโอเค no problem อันนี้ไม่ค่อยสำคัญละ อันนี้สำคัญกว่า high of last week ก็เมื่อวานเมื่อวานมันลงมา test high ของ last week นะ เห็นปะมันลงมา test high ของ last week เนี่ยเฮ้ยวันนี้สิ มันลงมา test high ของ last week แล้วขึ้นเลย คือมันพยายามจะทำแบบ major move อะก้อนเนี้ยขึ้นไป ซึ่งก็เป็นไปได้ คือ range ของ Range ของ range เนี้ยทั้งก้อนขึ้นไป ขึ้นไปเท่าไหร่ เก้าห้าหนึ่งจุดสาม คือมันพยายามจะขึ้นไป สิบห้า เมษ มันอาจจะพยายามนี่เลยก็ได้ ไอ้ตัวนี้ไม่ค่อยไม่ไม่สำคัญละ ลบได้เลย นี่ตลาดถึงนี้นะ ใช่ไหม อ่า มันพยายามจะไปต่อ มันอาจจะจบตรงนี้แล้วก็ได้นะ คือเรายังไม่รู้เนี่ย มันอาจจะจบตรงนี้แล้วก็ได้ เพราะว่ามันก็ครบเวชใหญ่ หนึ่ง สอง แล้วก็สาม แต่ผมยังไม่คิดอย่างนั้นนะ ผมต้องรอดูมัน ถ้ามันยังแค่แตะไฮเนี่ยแล้วมันก็ไปต่อ อย่างน้อยผมว่ามันน่าจะไปต่อ ผม ความเห็นผมนะ ผมคิดว่ามันยังไปต่อ เออ ผมคิดว่าเวชเนี่ยน่าจะยังไม่จบแค่ตรงเนี้ย แต่ว่าเราต้องมาดูกันอีกที ทีนี้ถ้ามันเบรกแล้ว successful โดยอาศัย high เนี้ยเป็น neckline เลย นะ แล้วเบรกขึ้นไปไกล โอ้ มันขึ้นไปไกลได้ โคตรไกลเลยนะเนี่ย เดี๋ยวผมดูนิดนึง เออ ไม่ maybe here maybe here อันนี้ต้องลบแล้ว อันนี้ไม่ไม่ใช่ละ คร่าวๆดูก่อนเนาะ อืม ใช่ใช่ แต่อันนี้มัน มันไกลไป ผมยังไม่อยากจะ วางไว้ มันไกล เป็นไปได้เลยที่มันจะขึ้นไปนี่เลย ยี่สิบเก้า มา มา อืม ยี่สิบเก้า มาคือตรงไหน อ่า นี่เลย อ่า เนี่ย ไฮของที่ผมบอกว่ามันจะทำ second leg ไง หลังจาก leg นี้ ใช่ไหม เป็นไปได้ เป็นไปได้ maybe ตลาดกำลังบอกอะไรบางอย่างอยู่ แต่ยังเร็วไปที่จะ judge ตอนเนี้ยมันเป็นไปได้ว่าวันนี้มันลงมา test ไม่แตะสร้าง gap ที่ สามสิบ เมษ เอ่อ เนี่ยโอกาสที่มันจะขึ้นไปถึงนี้ สิบเจ็ด April สิบเจ็ด April คือตัวนี้ อ่า สิบเจ็ด April High ของตัวนี้ ซึ่งจริงๆแล้วตัวเนี้ย มันก็มี bull ถูก trap อยู่แหละ แต่ผมว่าตัวสำคัญก็คือตัวนี้มากกว่า High ของวันที่ ยี่สิบเก้า เพราะฉะนั้นเนี่ย การที่มัน measure มาถึง measure move มาถึง สิบเจ็ด แปลว่ามันก็ มันก็จะขึ้นไปถึง ยี่สิบเก้า นั่นแหละ อืม อืม โอเค ประมาณนี้แหละสำหรับตลาดหุ้นไทย โห มันทำ second leg up ว่ะ Small second leg up โอ้ ผมคิดว่ามันจะ pull back นะเนี่ย โดยเฉพาะหลังจากมี bear bar ด้วยเนี่ย อ๋อมันลงมานิดเดียวเนี่ยมัน test high เนี้ยมันดู test breakout point ที่เป็น high yesterday มันขึ้นเบรกเล็กนึงเลยเว้ย อันนี้ไม่ธรรมดาแล้วครับ เวลาตลาดมันมีอะไรเพิ่มขึ้นเนี่ย มันจะทำให้ผม เห็นอะไรมากขึ้นเลยนะเนี่ย อืม ผมว่าตลาดน่าจะเบรกว่ะ มีโอกาสเหมือนกันนะเนี่ย อืม แต่ก็ยังเร็วไปอย่างที่บอก อันนี้มันก็เป็นแค่ second leg ของชุดตอนเช้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ถ้าเป็น bear bar close ใกล้ low เนี่ย ก็เป็น short setup เหมือนกัน นะเพราะเนี่ยมันครบสอง leg ขั้นต่ำในการขึ้นไป มันอาจจะลงเลยก็ได้ ไม่แน่ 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 อืม ตลาดจะวิ่งขึ้นต่อนะเนี่ย ดูเหมือนจะเป็นอย่างนั้นด้วย เราต้องดูบาร์นี้ อ่ะ โอเค ประมาณนี้นะสำหรับ เซ็ต ห้าสิบ Index Future ของเช้านี้ เดี๋ยวเราก็ผมจะพยายาม manage เวลาให้ดีกว่านี้นะ ผมจะได้มีเวลามาวิเคราะห์ตั้งแต่ เก้าโมง คือหลายๆอย่างตอนเช้ามันมีธุระเยอะมันนู่นเสร็จไอ้นี่ไม่เสร็จมันทำไม่ทัน ก็แค่เทรดทันก็เก่งแล้วอะไรเงี้ย ส่วน ดัก เออ ไปอ่านเอาเองแล้วกันนะ ผมขี้เกียจพูดแล้วว่า ผมจะเทรดละ ก็ ผมจะแปะไว้แล้วกันเนาะ ไว้ในอะไรนะ ไว้ในไว้ในไว้ใน ไว้ใน description ของของ YouTube อะนะไปนั่งอ่านหรือไม่งั้นถ้าใครที่อยู่ใน Facebook เอ้ย Facebook เอ่อ page ของผมอะ Trading Price Action Bar by Bar Analysis ก็ไป ผมก็จะไปแปะในนั้นด้วยก็ไปนั่งอ่านสำหรับใครที่เทรด ดัก เหมือนผมนะ อืม ก็มันพูดแล้วมันจะยาวอะมันต้องอธิบายมันมีตั้งแต่ตรงนี้ตรงนี้นี่เกี่ยวหมดเลยอะบาร์พวกเนี้ย ผมก็เขียนเขียนไว้อะนะสงสัยก็ถามมาแล้วกันนะ หรือว่าอาจจะ เอ่อ ถามมาใน Facebook นั่นแหละนะครับอ่ะประมาณนี้นะครับ โชคดีนะครับสำหรับคนที่เทรด